สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้มารายงานตัวอีกแล้ว วันนี้จะชวนมาทำอะไร วันนี้มารีวิวสินค้าค่ะ ก็ซื้อมาหลายวันแล้วแหละ แต่ยังไม่มีเวลารีวิวเลย เพราะอาทิตย์นี้ทำงานทั้งอาทิตย์เลย ก็เลยแบบว่าอ่ะวันนี้ก็ได้ฤกษ์มารีวิวสินค้า <laughs> ที่ได้มารีวิวอีกแล้ว ชอบรีวิวจริงๆเลยนะ ไม่คือโออยากจะบอกว่าโอได้อะไรมาโอได้ของดีอะไรมามั่งอะเนาะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่เยอรมันแบบอยากได้ของดีของถูกของที่ใช้ดีอะไรเงี้ย ก็จะได้ไปตามไปสอยกันเนาะ ก็ โอได้อะไรมามั่งมาดูกันค่ะ อยู่ในถุงนี้ เนาะโอไปที่ร้าน Dm มาค่ะโอก็แบบ ร้าน Dm ก็จะเป็นร้านแบบว่าร้าน บ้านเราก็จะเหมือนร้านวัตสันอะไรประมาณนี้มั้งคะ น่าจะอย่างนั้นน่ะวัตสันอะไรเงี้ยของใช้ เยอะแยะมากมายยาสีฟันแปรงสีฟัน ยาสระผมสบู่เหลวอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยค่ะของใช้เยอะแยะเลย ก็พูดถึงสบู่ <laughs> โอไปได้ เนี่ยค่ะมันเป็นของเด็กเนาะ อันนี้เป็น มันเป็น บาธ อะไรอะที่เอาไว้ใส่ในอ่างอาบน้ำใส่อ่างอะค่ะแล้วมันจะแบบเป็นฟองเยอะๆในอ่างอะนะพอเปิดน้ำมันก็จะเป็นฟองเยอะๆต้นบุญก็จะชอบเวลาที่ในอ่างมีชอม มีฟองเยอะๆก็ชอบไปเล่นอะไรอาบชอบเล่นชอบอาบโอก็เลยซื้ออันนี้มาค่ะอันนี้นะคะอันนี้เป็นของเด็กเนาะ อันนี้กี่อันนี้น่าจะ1 ลิตรใช่ไหมอะใช่อะ1 ลิตรเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้อยู่ขวดละถ้าโอจำไม่ผิดอยู่เดี๋ยวดูให้นะ2 ยูโร 85 เซนต์2 ยูโร 85 เซนต์1 ยูโรตอนนี้ก็ประมาณ38 39 บาทเนาะ1 ยูโรเพื่อนๆก็เอาไปคิด เอาไปคูณดูแล้วกันว่า1 ยูโรก็ประมาณ1 ยูโรก็38 38 39ประมาณนี้ค่ะตอนนี้นะคะช่วงนี้ เนาะอยู่ประเทศเยอรมันค่ะยุโรปก็จะใช้ส่วนใหญ่ยุโรปก็จะใช้ยูโรกัน ซะส่วนใหญ่โอเคว่าน่าจะมีสักกี่ประเทศอะ อังกฤษเนาะอังกฤษที่ใช้เงินปอนด์ป่ะใช่ป่ะพูดผิดหรือพูดถูกถ้าไม่ถูกก็เพื่อนคนไหนก็เข้ามาแก้ให้โอด้วยนะโอก็ไม่แน่ใจอะ แต่โอคิดว่าส่วนใหญ่ส่วนมากยุโรปก็จะใช้เงินยูโรกันนะเนาะเนี่ยค่ะโอก็ได้มาขวดนี้1 ลิตรมาไว้ให้ต้นบุญ ได้ใช้ได้นานเลยค่ะใช้ได้นานมากๆแล้วยิ่งช่วงเนี้ยเข้าหน้าหนาวต้นบุญจะอาบน้ำในอ่างบ่อยมาก <laughs> ก็เลยเอาขวดใหญ่มาเลยค่ะขวดนี้ขวดใหญ่เลยเนาะ แล้วก็ได้เป็นโฟมล้างหน้าถ้าช่วงหน้าหนาวโอจะชอบใช้อันนี้ค่ะของบาเลียของ Dm เนอะเป็นของ Dm เลยค่ะ ขวดนี้ อยู่ อยู่ที่ 95 เซนต์น่ะคนหลอดเนี้ยนะคะ 95 เซนต์ มันตอนช่วงหน้าร้อนเราจะใช้อันนี้ ใช้อันนี้อยู่ อันนี้ใช้หมดแล้ว <laughs> เกลี้ยงเลยอะใช้เกลี้ยงเลยหมดแล้ว หน้าร้อนใช้อันนี้เป็น อะไรอะแบบมันเป็นวิตามินซีอะเนาะ แบบก็ช่วยเรื่องแบบแดดช่วยอะไรเงี้ยโอก็เลยเอาอันนี้มาเป็นโฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้า แต่ว่าเวลาช่วงเริ่มเข้าหน้าหนาวค่ะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ มันจะหน้าจะแห้งมากหน้าแห้งยังกับกระดาษทรายเลยแบบแห้งมาก ที่เอาอยู่จริงๆนะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าว <laughs> น้ำมันมะพร้าวคือเอาอยู่จริงๆ เพราะหน้ามันแห้งแห้งมากเพราะว่ามันเหมือนแบบอากาศมันแห้งมันก็ขาดน้ำอะเนาะถ้ายิ่งดื่มน้ำน้อยเข้าไปอีกมันก็ยิ่งแบบหน้าก็แบบแห้งร่างกายผิวแห้งหมดเลยอะไรเงี้ยเนี่ยขวดนี้ไอ้หลอดนี้โอชอบมากชอบมาใช้มากเลยอะแล้วก็ได้ อะไรอีกล่ะ อันนี้เอาเป็นของที่เกี่ยวกับหน้าก่อนแล้วกันนะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น ไฮยาลูรอนเซรั่มนะ อันนี้โอก็ชอบใช้ตอนช่วงหน้านี้ค่ะ คือหน้าเริ่มเข้าหน้าหนาว หน้าฤดูใบไม้ร่วง แบบอากาศมันแห้งอะนะโอก็จะชอบใช้อันนี้ อันนี้อยู่ที่ราคา 4 ยูโร 95 เซนต์นะอันเนี้ย4 ยูโร 95 เซนต์นะอันเนี้ย ราคาไม่แพง อยู่ที่ประมาณเนี้ยค่ะ3 ยูโร2 ยูโร4 ยูโรของมันเป็นของเด ของDm นะคะของยี่ห้อมันเป็น ผลิตภัณฑ์ของ ร้าน Dm ค่ะเนาะ ก็ได้มันนี้มาด้วย <laughs> ส่วนนี้เป็นแบบเป็นลูกโป่ง เป็นลูกโป่งอะผมกะว่าเดี๋ยวเอามาตอนต้นบุญวันเกิดเดือนนี้ต้นบุญเกิดวันที่23ผมก็จะต้องจัดงานวันเกิดก็เลยต้นบุญชอบก็เลยเอาอันนี้มาด้วยลูกหนึ่งเดี๋ยวต้องมาเป่าลมเอาเอง ได้ อันนี้มา อันนี้ได้มาเยอะหน่อยหลายอันนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนอะโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวก่อนหาก่อน อันนี้ค่ะมันเป็นแปรงเอ้ยไม่เป็นแปรงว่ะ เป็นคล้ายๆไม้จิ้มฟันนะคะแต่ว่าคือโออันเนี้ย หมอที่โอไปทำฟันนะเขาแนะนำให้โอใช้แบบนี้เขาบอกว่ามันจะดีกว่า ที่เป็นไหมขัดฟันแบบนี้แบบนี้โอก็เอามาเพราะโอชอบใช้แบบนี้มากชอบใช้แบบนี้มากเลยนะแบบที่มันเป็นแบบเดี๋ยวแกะไปแล้วอันหนึ่งที่โอในห้องน้ำมันหมดโอก็เลยเอาอันนี้ไปโอซื้อมาทั้งหมด2ถุงนะแบบเนี้ย ซื้อมา2ถุง มันจะมีสีฟ้าแล้วก็สีเขียวของ Dm เหมือนกันค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของร้าน Dm อันนี้อยู่ที่ราคา ราคา อันหนึ่ง95 เซนต์และอีกอันหนึ่ง85 เซนต์ ทำไมอ่ะทำไมมันถึงแพงกว่ากันนิดนึงโอก็ไม่รู้นะ อันหนึ่ง85 เซนต์ แล้วก็อีกอันหนึ่ง95 เซนต์ เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันมีทั้งหมดในถุงเนี้ยมันมีทั้งหมด 40 ชิ้นนะคะ เนี่ยมันเขียนไว้ 40 ชิ้น อันนี้ก็เหมือนกัน 40 ชิ้นโอฉีกไปแล้ว เพราะว่า เมื่อคืนมันไม่มี มันหมดแล้วก็เลยไปซื้อมาใช้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นไหมขัดฟันแบบนี้เนาะโอจะชอบใช้แบบนี้ขัดฟันชอบมาก แต่ว่าหมอเขาบอกว่าแบบนี้มันไม่ดี เขาบอกว่าให้โอ๊ตเอาแบบนี้มาใช้ ซื้อแบบนี้มาใช้มันจะดีกว่า มันจะเป็นคล้ายๆแบบไม้จิ้มฟันนะคะ แต่มันจะทำความสะอาดซอกเหงือกได้ดีมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ หมอขอแนะนำให้โอ๊ตซื้อแบบนี้มาใช้ อันนี้ก็อยู่ที่1ยูโร 1ยูโร95เซนต์ใช่ไหม เอ้ย1ยูโร65เซนต์ค่ะ1ยูโร65เซนต์ แล้วก็อันนี้อยู่ที่1ยูโร1ยูโร40ไม่ใช่ดิ1ยูโร1ยูโร45เซนต์ ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้1ยูโร65อันนี้1ยูโร อ่ะอันนี้1ยูโร95เซนต์อันนี้1ยูโร65เอ้ยอันนี้1ยูโร95เซนต์อันนี้1ยูโร65เซนต์ สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยแหละอยู่ประมาณเนี้ยค่ะมันจะอยู่ที่ราคา1ยูโร2ยูโรประมาณเนี้ยของพวกเนี้ยนะคะของใช้พวกเนี้ยค่ะมันเป็นของ Dm อ่ะมันของจากร้าน Dm บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ถึง1ยูโรก็ประมาณ95เซนต์85เซนต์อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ได้มาให้ต้นบุญด้วยก็คือ เป็นอันนี้ค่ะแปรงสีฟัน คือแปรงสีฟันเนี้ย จริงๆต้นบุญก็แบบเวลาที่อยากต้นบุญเห็นโอแปรงฟันแล้วอยากจะแปรงเองก็จะเอาอันนี้ให้แปรงแต่จริงๆก็จะมีแบบว่าเป็นแปรงที่มันเป็นแปรงไฟฟ้านี่โอก็ซื้อหัวมาเปลี่ยนด้วยเพราะว่าอัน ที่ใช้อยู่มันเริ่มแบบ มันเริ่มบานแล้วนะโอก็เลยซื้อมาจะมาเปลี่ยนให้ด้วยแต่อันนี้ของ โลโลบีอะไรนะ ออโลบี อันเนี้ยโอซื้อมาอันนี้อยู่ที่แพ็คเนี้ยนะคะมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ มี3ชิ้นนะมีทั้งหมด3ชิ้นใช่ไหม ใช่3ชิ้นมี3ชิ้นอยู่ที่ราคา9ยูโร95เซนต์ค่ะ โหคลิปนี้ทำไมมันจะนานไปไหมเนี่ยพอโอมัวจะบอกราคาเนี่ยเนาะ นี่อันนี้อยู่ที่ 65 เซนต์นะอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยาสีฟันนะของต้นบุญเหมือนกัน อันนี้อยู่ที่1ยูโร45เซนต์ค่ะ เนาะโอก็แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นหมวก แบบหมวกใส่กันหนาวอะเนาะช่วงหน้าหนาวค่ะ ให้ต้นบุญอันนี้ลายน่ารักดีมันเป็นลายแบบ เด็กผู้ชายเนาะก็เลยได้มาอันนี้อีกใบหนึ่งราคา5ยูโร50เซนต์นะอันนี้ก็ของจากร้าน Dm ก็หมดแล้วโอจ่ายไปทั้งหมด ราคาทั้งหมด33ยูโร35เซนต์นะ ก็ไม่มีอะไรแพงไปมากมาย นอกจากไอ้ที่หัวแปรงต้นบุญอะ9ยูโร3อัน9ยูโร95เซนต์อันเนี้ยค่ะ ค่ะ แล้วโอก็ได้ อะไรมาอีกโอไปได้ โอก็ไปซื้อรองเท้าอ่ะ วันเดียวกับที่โอไปวันที่โอไปซื้อของเนี่ยแหละ โอไปซื้อรองเท้าให้ต้นบุญช่วงหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวมันจะต้องใส่รองเท้าให้อุ่นนิดนึง ให้เท้าเย็นเดี๋ยวไม่สบายแล้วก็จะเป็นหวัดอะไรเงี้ยนะ โอก็เลยไปได้รองเท้ามา2คู่ให้ต้นบุญค่ะ ก็จะมีคู่นี้แล้วก็คู่นี้ โอไม่ได้เอากล่องมาเพราะทิ้งไปแล้ว กล่องโอทิ้งไว้ที่ร้านเลย คือจะไม่เอามาทิ้งที่บ้านให้มัน เลอะเอ้ยให้มัน ยุ่งยากกันนะ ก็เลยเอาไปที่ทิ้งไว้ที่ร้านเลยไม่ได้เอามา อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบว่าข้างในมันก็จะ อุ่นนิดนึงเนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย อุ้ย <laughs> มันก็จะอุ่นนิดนึงนะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหนา จริงๆต้นบุญใส่แค่27แต่เอา28มา เพราะเวลาหน้าหนาวต้นบุญจะต้องใส่ถุงเท้าที่หนานิดนึงอะค่ะ มันก็จะได้แบบเดินสบายนะเดินแบบ อุ่นเท้าอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะได้ไม่คับเกินไป เอามาใหญ่กว่าเบอร์หนึ่ง ค่ะ ก็ได้มาอันนี้ อันนี้อยู่ราคาจริงๆราคาเต็มอยู่ที่39ยูโร95เซนต์แล้วมันลดราคาก็เลยเอามาด้วย มันอยู่ที่19ยูโรจาก39 40อะเนาะ40ยูโรนั่นแหละค่ะ เหลือลดครึ่งหนึ่งก็20นะ19ยูโร90 95เซนต์ก็ตีไปซะว่า20แล้วก็ลดมาครึ่งหนึ่งโอก็เลยเอาคู่นี้มาด้วย เพราะว่าหน้าหนาวเวลาหิมะลงก็จะต้อง ใส่รองเท้าแบบนี้ค่ะ ส่วนคู่นี้ก็จะแบบว่าใส่เดินไปเดินหิมะก็ได้ แต่ว่ามันไม่สูงเท่ากับอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันจะสูงกว่า มันจะใส่แบบว่า ขึ้นมาถึงครึ่งขาอะไรเงี้ย ครึ่งขานะมันก็จะอุ่นกว่า ส่วนอันนี้ก็แบบช่วงหน้าหนาวธรรมดาก็ใส่ได้ มีหิมะก็ใส่ได้ แต่ก็ มันก็จะอุ่นกว่ารองเท้าผ้าใบธรรมดานี่มันจะขึ้นมาถึงข้อค่ะ ข้อขาเนาะ ก็ มันก็จะอุ่นกว่า คู่นี้อยู่ที่ราคา มันก็ลดราคาแหละ โอถึงไปเอามาเนาะ โอเจอในโบชัวที่เขาแจกอะค่ะ โอก็เลยแบบว่า ไปเอาคู่นี้มาคู่นี้อยู่ที่ 49 ยูโร 95 เซนต์ก็ ตีซะว่าคู่เนี้ย 50 ยูโร แล้วมันลดเหลือ 28 ยูโรโอก็เลยไปเอาคู่นี้มาเนาะ มันลดราคาน่าล่ะโอก็เลยไปเอามานะ เพราะว่ามันต้องใช้หน้าหนาวแบบต้องใช้แต่งตัวให้อุ่นนะแบบพอไม่อยากให้ต้นบุญไม่สบายเพราะต้นบุญไม่สบายอะไรโอก็ต้องไม่สบายไปด้วยทุกครั้งเพราะติดเนาะ ติดใครจะต้องหมุนแล้วโอก็ได้ของโอมาเหมือนกัน ได้มาสองคู่เหมือนกันอะได้มาสองคู่ ตอนแรกว่าจะไม่เอานะว่าจะไม่ซื้อนะ แล้วเพอลองไปลองมาดูไปดูมาเฮ้ย มันลดราคาไม่เอาได้ยังไงวะก็เอาเป็นคนที่ว่า เขาแพ้ของลดราคามากเลยไม่ดีเลยนะนิสัยไม่ดี เนี่ยค่ะโอก็ได้ คู่นี้มาเบอร์นี้37นะคู่นี้เป็นรองเท้า หน้าร้อนน่ะเท้าแตะธรรมดาไหม <laughs> ธรรมดาไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าธรรมดาไหม เนี่ยค่ะโอได้มาอันนี้มาคู่หนึ่งมันน่ารักดีเนาะ จากราคาก็ประมาณ30 40ยูโรแหละประมาณ3เท่าคู่นี้ก็39ค่ะ39นะมันลดก็เหลือ9ยูโร9ยูโร95เซนต์ก็10ยูโรแล้วเนาะ โอก็ได้มาคู่นี้ เอาไว้ใส่หน้าร้อนอะมันน่ารักดีโบพวกเนี้ยเนาะ ถ้าไม่รู้มันน่ารักดีไหมแต่ก็ เอามาก็เอามาด้วยเลย ก็เอามาไว้ใส่หน้าร้อนหน้าร้อนปีหน้าเนาะ <laughs> ร้อนนี้คงไม่ได้ใส่แล้ว ผ่านไปแล้ว ก็ได้มาคู่นี้คู่หนึ่ง แล้วก็ได้มาอีก ก็ยังได้มาอีก นี่เป็นรองเท้าแบบเป็นรองเท้าแตะเหมือนกันค่ะรองเท้าแตะหน้าร้อนเนาะ คู่นี้ได้มาอีก37เหมือนกันค่ะ คู่นี้เนาะมันน่ารักดีอะก็เลยแบบลองแล้วลองอีก เอามาก็ได้วะ เอามาก็ได้ จะไม่เอาอยู่แล้วนะ ตอนแรกว่าจะไม่เอานะ ว่าจะเอามาแค่ไอ้คู่สีดำคู่เดียว แต่พอลองแล้วลองพอทุกคนเอาไปเถอะโหลองอยู่นั่นแหละก็เอาไปเลยเอามาเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาคู่นี้มาอีกคู่หนึ่งคู่นี้สวยดีเนาะน่ารักดี แล้วพื้นมันก็แบบเดินนุ่มดีค่ะ เนี่ยมันนุ่มอ่ะมันไม่ได้ มันนุ่มเดินสบายอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า คู่นี้อยู่ที่ราคา 22ยูโร99เซนต์นี่มีราคาอยู่เลยไหม22ยูโร99เซนต์ลดแล้วเหลือที่เท่าไหร่ 14ยูโร14ยูโร99เซนต์ก็เท่ากับ 15ยูโรนั่นแหละค่ะเนอะไอ้คู่เมื่อกี้เนี่ย9ยูโร95เซนต์แล้วคู่นี้ก็ 15ยูโรนั่นแหละเนาะก็ได้มาค่ะสองคู่ <laughs> ลูกก็ได้แม่ก็ได้ แต่พ่อนุ่มไม่เอานะพ่อนุ่มไม่ยอมซื้อ พ่อนุ่มขี้เกียจลองไงพ่อนุ่มก็ไม่เอา ก็มีแต่แม่กับลูก <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ ลาไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมันจะนาน รู้สึกว่าเหมือนจะนานแล้วด้วย ผมไม่อยากทำคลิปนานกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะ ผมอยากทำโอ้ส่วนมากผมอยากจะทำแค่คลิปสั้นๆ ไม่อยากให้มันยาวมาก ค่ะ คลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ